นะครับ ครอบครัวของดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขนะครับ ของผู้พี่น้องชาวตำบลคอใหญ่นะครับผม ที่แล้วก็พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ที่ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับหลานสาวสุดที่รักของนกนะครับ มีหลานผู้เดียวพี่น้องเอ้ย นี่หลานนะ ลูกสาวน้องไม้นะครับ มีหลานสาวขี้ดื้อนะครับ อันนี้ก็หลานอีกคือกันนี่ น้องกุ๊กกิ๊กนะครับ เอื้อย 6 เอื้อย 7 ปี น้อง 5 ปี
เอาน้องคือใหญ่ก็เอีย
จังว่านี่แหล้ว เอาลอง Happy Birthday ครับอาจารย์ดนตรีครับ
ร้องทุกคนนะครับ หน้าเวทีก็ร้องด้วยนะครับ อยู่ทางบ้านก็ร้องด้วย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอาแม่ผู้บังเกิดเกล้าอวยพรให้ลูกก้อนหมู่นี่ เอา
เว้ามันเป็น
อีไม้
อีฮา
อันนี้เอาตัวนี้
โล อีไม้บอกมันเป็นคือกินเหล้านะอีนี่
เว้าอวยพรลูกสาวมาหาลูก
เอา เอาตัวนี้
มาหาลูกนี่ โอ้ย มาให้กูบอกปานกูเป็นผู้เบ่งแต่เนาะ ยับมา
บ่เป็นหยังกะซันให้แม่ลินอวยพรให้แม่มัน
เอาคือว่าจังซัน
อีหล่าอวยพรให้แม่ไม้
ลูกบ่เป็นก็เอาอีหล่า
แม่ไม้รวย
เออ สมน้ำหน้าแม่มันบ่บานเว้าก็บ่เป็นซ้ำลูก
เอาบอกว่าเป็น เอาแม่หอยเว้าซะ
เอาอีแม่หอย อ้าว อีแม่หอยคือว่าจังซัน
แม่หอยก็บ่เว้า เอาบ่ได้เว้าซะ
เว้าอีพ่อไทย นี่ปรบมือสดๆ อีพ่อไทยแน่
เทปทดสอบ ทดสอบ ขอบคุณผู้ผู้คนนะครับ ที่มาในงานมื้อนี้ แต่มื้อนี้เป็นวันเกิดหลานสาว
เออ
แต่ว่าผมก็บ่ได้ตั้งใจอีหยังดอก
ตั้งใจ
เอาบัดนี้ อันก็เลยสิอวยพรให้หลานสาว
เออ ว่าจังไหนพ่อ
นี่ละ
เออ มัน เอาว่าจังไหนอวยพร
อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวให้น้องมิลินเป่าเค้กก่อนนะครับผม
เออ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรง ให้พ่อลุงนอกเด้อ ลูกหลานเด้อ ครับ
เออ เอา สวดสวด เอา อีหล่ามาดิ้นบั่นเป่าเค้กลูกหลาบั่น เอาเป่าเค้กลูก เป่า เอาเป่าให้หมดเด้อลูก เป่า เป่า ทางหน้าพร้อมนะลูกหลา ทางหน้า To you.
เป็นเด็กดีมีความสุขมากๆ ค่ะ
รับรางวัลจากคุณลุงนะครับ รับรางวัลจากคุณลุง คุณลุงตั้มนะครับผม
อ่ะ แม่ๆ ฝากมา
แม่ๆ ฝากมาให้นะครับ
มิลิน อันนี้ของขวัญจากยายหอย
อันนี้จากยายหอยนะครับ เออ พัด อย่าลืมเด้อ ให้ตานำเด้อล่ะเด้อ ให้ตาอ้วนยืมจักมื้อเด้อ
อีหล่านอนนำไผคืนนี่ มานอนนำลุงบ่ลูก
อย่าไปนอนนำลุงลูกเด้อ มานอนนำตาอ้วนจังสิปลอดภัย
อันนี้ของลุงให้ มิลิน
มิลินมารับจากคุณลุงนุด้วย โอเคค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงนะ อย่าลืมแบ่งตาอ้วนเด้อ
มันมาขึ้นยากแท้
เป็นหยัง
อันนี้หัวตาพานไปผู้เดียวนึงนี่
เออ
หลานหกคนแหม
เสร็จเจ้าบ่ต้องรอ
ต่อไปกับอีน้อยๆ อีนี่อีนี่บาทนี่
เออ เตรียมตัวโลดเจ้านั่น
ครับ
โอเค เอา
วันเกิดพี่กิ๊กกะจังเอาตั้งหากแล้ว ลุงกี้กะสิซื้อให้คือกัน เห็นบ่ เทียละวัน เทียละเกิด
อันลูกกี้อย่าลืมซื้อให้พ่ออ้วนนำเด้อ
เคี่ยงแล้วบัดนี้ พวงมาลัย
เป็นจังไดล่ะ เคี่ยงบ่ลูก
ครับผม วันนี้นะครับ นกก็สิขออนุญาตพี่น้องนะครับผม เก็บเสบียงเค้กลงไปด้านล่างนะครับ
ครับผม
ไปพักผ่อนเข้าบัดนี้ จะได้ตัดสินนะครับ
เอาสวดสวดพี่น้อง สวดสวด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผม ครอบครัวเสียงวิหคทุกท่านนะครับ ขอบคุณบอสนก บอสนุนะครับ บอสตั้ม นางเอกสาวนะครับ พี่เหมย